โอเคครับผมก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องฮาเร็มศิษย์สาวสุดแกร่งนี้ของผมนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากทุกๆคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ ขอบคุณท่านเจ้าสำนักที่ช่วยชีวิต ได้โปรดรับพวกเราเข้าเป็นศิษย์เถอะพวกเราจะพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะทำให้สำนักอู่จีกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง ท่านเจ้าสำนักโปรดรับพวกเราเข้าเป็นศิษย์ด้วยเถอะค่ะ ในเมื่อพวกเจ้าจิตใจแน่วแน่ขนาดนี้แล้วก็พอจะเข้าใจสถานการณ์ของสำนักอยู่บ้าง ข้าจะให้โอกาสพวกเจ้าเป็นสาวกฝึกหัด3 วัน ถ้าหากล้มเหลวก็อยู่ต่อไม่ได้แล้วก็อย่ากลับมาอีก ขอบคุณท่านเจ้าสำนักพวกเราจะทำให้ดีที่สุดยังไงก็จะอยู่ต่อให้ได้ ท่านเจ้าสำนักยอมรับพวกเราแล้วเยี่ยมไปเลยหลิงสัวเสว่เข้ามานี่ อาจารย์ skill นักบวชระดับต้นวิชาฟื้นฟูเลเวล100อาจารย์ใช้วิชาอะไรน่ะศิษย์พี่บาดเจ็บหนักขนาดนั้นพริบตาเดียวก็กลับหายดีเป็นปลิดทิ้งเลย ท่านเจ้าสำนักเป็นหมอเทวดาเหรอ สำนักเย่ แผล หายหมดแล้วไม่คาดคิดเลยจริงๆแม้แต่ข้อมือที่ได้รับบาดเจ็บจากครั้งก่อนก็หายด้วย โอ้โหแค่วิชาฟื้นฟูขั้นต้นก็โคตรเวอร์ skill เต็ม max ทั้งนั้นโกงจังโว้ย ขอบคุณอาจารย์ที่ช่วยชีวิตค่ะ ลุกขึ้นกลับสำนักกันเถอะ ค่ะ ว้าวประตูใหญ่จังแล้วจะเปิดยังไง เข้ามาสิ ว้าว ใหญ่จังเลย เช้า ทำไมต้องให้ข้าตื่นเช้าขนาดนี้ด้วย ให้มาดูไงว่ายายหนูพวกนี้ตั้งใจจริงขนาดไหน มีแต่คนใจดำเท่านั้นแหละที่คิดจะไล่พวกนางไป เหรอ ดูสิ หลิงลั่วเสว่ฝึกอยู่ตรงนั้นมาทั้งคืน ตอนนี้เหมือนว่าจะหลับไปแล้วล่ะ ยายหนูนี่เป็นโรคข้างดาบในตำนานจริงๆ เกินไปมั้ง ถ้าข้างดาบขนาดนี้ก็ไม่สนใจผู้ชายเลยนะสิ จริงๆเลย แล้วคนอื่นๆล่ะ ฝั่งนู่น พวกนางลุกขึ้นมาทำงานกันตั้งแต่เช้าแล้ว จำชื่อพวกนางได้หมดหรือยัง มีตั้ง10 กว่าคน ใครจะไปจำได้หมด แต่ก็มีบางคนที่เด่นๆอยู่บ้าง ตัวสูงๆ ซูซูรับหน้าที่จับกัง สมองค่อนข้างทึบ จะบำเพ็ญทีไรทำไมต้องหิวตลอดเลยนะ โอหยางเลยเลย เรียกตัวเองว่าเป็นแฟนคลับผู้ภักดีของหลิงลั่วเสว่ เราจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายศิษย์พี่ได้ แม่บ้านน้อยเหยียนโหล ข้าไปเก็บห้องให้เจ้าสำนักได้ไหม ผู้ชายดูแลตัวเองได้ที่ไหนกันเล่า แม่แตงสาว มู่ซินเอ๋อ โลกกูผู้ชาย อาจารย์เคยบอกไว้ พวกผู้ชายมีแต่เสือสิง โอตะคุ ส่งเสี่ยวซี งานอดิเรกคอสเพลย์ แต่งเป็นอะไรน่าตื่นเต้นที่สุดนะ สาวปืนกล ลู่ชิง คนประหลาด ท่านเจ้าสำนักลืมเราไปแล้วเหรอ ข้าตัดสินใจแล้ว ตัดสินใจอะไร เริ่มการกวาดล้างสำนัก สอดส่องพวกนาง ถ้าเจอข้อผิดพลาดไล่ออกทันที รีบไล่กันขนาดนี้เลย แกมีปมด้อยอะไรหรือไง ตึกฉางเล่อ พวกเจ้าว่าท่านเจ้าสำนักพึ่งพาได้ไหม เขาเก่งนะ แต่ก็ดูล่องลอยมากเลย แต่เราก็ควรเชื่อในการเลือกของศิษย์พี่ เขาอาจจะแอบดูเราอยู่ที่ไหนสักที่ก็ได้หรือเปล่า ผู้ชายน่ะไว้ใจไม่ได้ เหลวไหลหน้า ท่านเจ้าสำนักดูยังไงก็เป็นคนดีชัดๆ ถูกต้อง ข้ากำลังแอบดูพวกเจ้าอยู่ชัดๆ แต่ไม่ได้เป็นพวกโรคจิตนะเฟ้ย เฮ้อ เหนื่อยจัง ยายโง่นั่นไม่ใช้ปาน บางทียายนี่อาจจะเป็นทางออกที่ดีก็ได้ <coughs> รสชาติของฝุ่นหนา1 นิ้ว พวกเรามาทำความสะอาดห้องนี้กันเถอะ ข้ารู้สึกว่าเจ้าสำนักดูเป็นคนไม่ค่อยจริงจัง พึ่งพาไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้ หืม พื้นมันยุบลงไป ช่วยด้วย หืม เกิดเรื่องแล้ว แม่แตงสาว ท่านเจ้าสำนัก ซินเอ๋อนาง ไม่ต้องกลัวนะ ท่านเจ้าสำนักมาแล้ว เจ้าปลอดภัยแน่